I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน PG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสาวถ้ำนะครับนะอ่ะโอเคมาดูกันนะครับว่าเราจะติดถ้ำหรือช่วยสาวถ้ำกันแน่นะฮะมา วันนี้ผมก็ปาทุนมาแปดร้อยนะครับทุกคนนะคือเบสสองร้อยเป็นแค่ตัวเลขนะครับอย่าไปรู้มัน <laughs> อ่ะโอเครู้เรื่องนะครับนะไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับทุกคน ก็อย่าลืมนะครับก่อนอื่นนะใครที่รับชมคลิปนี้อยู่เนาะผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ อ่ะโอเคมาผมก็จะขอซื้อไปเบสสิบเอ้ยเบสห้าพอ สองร้อยยี่สิบห้านะครับนะ อ่ะโอเครู้เรื่องไปดูกันเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำสำสำหรับใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรดูนะครับนะก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับนะจุกรู โอ้โหว้าวเยอะจัดนะครับ มันไม่ดีรู้ไหม <laughs> โอเคจังหวะนี้เคสวยๆนะครับ โอเคอีกสี่หมุนนะครับทุกคนนะอีกสี่หมุนนะ เฮ้ยสอนมาหน่อยก็ดีนะ สอนมาหน่อยก็ดีนะ เอาเรื่องเลยนะ มาจริงเว้ยเฮ้ย อ่ะโอเคนะครับเพิ่มมาอีกสิบหมุนนะครับนะ อ่ะโอเคสวยๆนะครับเออเต็มการาเบลนะครับก็หยุดไปเลย สี่ร้อยสามสิบสองนะครับนะอ่ะโอเคเอาเรื่องนะฮะ โอ้โหตัวตัวสีม่วงนะครับมาอย่างเยอะเลยนะเขาเรียกหน้าม่วงหน้าแดงนะครับ หน้าเขียวหน้าเหลืองหน้าเหลืองอ่ะไม่รู้เป็นไรหน้าเขียวปวดขี้นะ <laughs> อ่ะใครดูคลิปนี้อยู่เวลาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะฮะ เราแจกแบบ สโมกอสตี้นะครับทุกคนนะจะมีมีสโมต็อกนะครับแต่สโมต็อกหูฟังโอเคไหม โอ้ย เต็มกาลาเบล เต็มกาลาเบล กล่าวว่าจะนั่งหลับแล้วเมื่อกี้โอ้โหมาดอกนี้สดชื่นเลยสดชื่นเลยสดชื่นเลยนะครับนะเออ หวานเจี๊ยบนะครับนะไม่พูดเยอะดีกว่านะครับไอ้มันไหลไปแล้วกัน อืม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 กุ๊กกุ๊กกี้กุ๊กกี้นะครับหนึ่งพันแปดเก้าเอ้ยหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบนะครับอ่ะไปดูกันต่อ มาได้เผลอนี่หมุนสุดท้ายด้วยนะคูณยี่สิบสี่นะครับ ก็ซื้อไปเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบนะครับนะโอ้โหสิบเท่าเฉยนะครับแต่ได้มายี่สิบหมุนนะ ก็ขออนุญาตกันอยากไปเบ็ดสามสิบเลยดีกว่าไหมอ่ะไปเลยบุกนะครับบุกอย่างเดียวใช้กำไรเล่นนะครับนะ โอเครู้เรื่องนะครับไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับทุกคนนะเออโอเคไปดูกันเลยนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนาะ <coughs> อ่ะโอเคเอาดีๆเด้อเอาดีๆเด้อ โอเคสวยๆนะครับโอ้โหเอาเรื่อง เต็มกาลาเบลนะครับนะ เกือบจะหลับแล้วนะดอกนี้มาหวานเจี๊ยบ อ่าโอเคขออนุญาตกดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะ <coughs> ไม่พูดเยอะเจ็บคอ อ่ะโอเคนะครับก็จบการมาที่ แปดพันสี่ร้อยนะครับทุกคนก็โอเคนะครับไม่ไปต่อดีกว่านะครับง่วงนอนจัดนะครับบ่ายสามเอง <laughs> โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับแปดร้อยบวกหมื่นอีกแล้วนะครับนะโอ้โหโปรอีกแล้วคลิปนี้โปรอีกแล้วนะครับนะหวานเจี๊ยบ อ่ะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเลยทุกคนบ๊ายบายครับผมมาจุกรูหวานเจี๊ยบเออ อ้าวเขาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย หาไม่เจอ